ตักตักตัก มันเป็นผักติ้วด้วยไงมันก็เลยอร่อยลูก
คนดูโอ้โหไข่มดแดงแบบเยอะมาก
อร่อยครับ
อืมเยอะมากๆสดน้ำร้อนๆนี่แบบ
อืม
ดู โอ้โห มดแดงเน้นๆผักหวานแบบ ยอดอ่อนโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล มากินด้วยกันนะคะ
ตักน้ำมาใส่หน่อยดิ
ใส่น้ำอีกหน่อยไหมนะ
อืมเอาน้ำเยอะ แต่เยอะอยู่นะไข่มดแดงอะเนาะ ตอนคืนก็นอน ไข่มดแดง
อร่อยมากแซ่บหลายหลาย คนมา อืม
มันลุกมาเลย
อร่อยมากๆ
แมวน้ำแมว
ไข่แดงนี่แบบ เคี้ยวไข่มดแดงนี่แบบดังกรุบๆอ่ะ
มีเหมียวขยับมานี่อ้วนนางด้วย